โอ้ เราจะลองสุ่มดูนะคะว่าปลาหน้าตาประหลาดตัวนี้คือตัวอะไร เจ้าดังเคิลจะพาเราไปดูกันค่ะ โอ้ยติดอยู่แต่ชั้นบนนี่แหละ โอ้โหโอ้ยโอ้ย เฮ้ยจะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหมอุ้ยอะไรเนี่ยอีลูกยุย อุ้ยโอ้โหได้ตัวใหม่ด้วยจ้า สัตว์น้ำดองก็เยอะอยู่แล้ว ผมนี่ตัวการเพิ่มงานดองให้ตัวเอง อู้ ครั้งนี้เป็นปลาน้ำลึกเหรอเนี่ยกลูเมส ไม่ใช่กลูเมสสิกลูมีส ปลา anglerfish ด้วย ปลาน้ำลึกนะจ๊ะ โอเคสวัสดีครับวันนี้กลับมาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Super Starfish นะนะครับเย้ วันนี้เนี่ยเรากลับมาพร้อมกับการอัปเดตใหม่นะครับทุกคน ก็คือ quest น้องสำหรับสัตว์น้ำตัวใหม่นะครับก็คือจะเป็นรูปเปลือกหอยสีทองแบบนี้เลยนี่ที่ผมวงเลยเนาะ ซึ่งเป็น quest ใหม่ของเกม Super Starfish นั่นเอง สำหรับ สัตว์น้ำตัวใหม่ในเกมนี้นะ อ้อจะลืมไปผมได้ล็อก unlock เนาะ กลุ่มแบบกลูเมสเอ้ยไม่กลูเมสอีกละกลูมีสนะครับผม ผมก็ unlock นางฟ้าทะเลมาแล้วเนาะ และ Anglerfish เป็นตัวที่2เพิ่ง unlock ได้ล่าสุดเลย แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น skill ภารกิจใหม่ของสัตว์น้ำที่เราได้กันนะคะก็คือหน้าที่นี้ ก็คือมันจะเป็น รูปเปลือกหอยสีทองเนี่ยมันจะเป็น quest ที่แบบว่าเกี่ยวกับแบบ การเก็บสะสม การเก็บเปลือกหอยทากสีทองให้ครบตามที่กำหนดไว้เนาะ มันจะกำหนดประมาณ10อัน20อันหรือ30อันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม20อันเนี่ยผมเห็นแล้วนะครับว่า20อันเนี่ยเป็นจะได้เพชร เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเห็นมาแล้วก็รีบมาอ่านให้เพื่อนๆดูเลยเนาะไม่ได้ดูและเจาะลึกอะไรเกินไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ spoil เนาะ มันจะ spoil เอา นี่และ quest สัตว์น้ำตัวใหม่นะครับก็ quest สัตว์น้ำ quest ใหม่ก็อยู่ที่น้องดันเคิลออสเตียสนั่นเอง วันนี้เราจะมาลองเล่นกันนะครับว่าจะ complete ไหม นี่นะครับจะเป็นแบบ เก็บให้ครบ20 30 10อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วแต่ตามตัวเกมที่กำหนดเลยเนาะ และ quest ครั้งแรกที่ผมได้เล่นเนี่ยก็เก็บให้ครบ20เก็บให้ครบ20ชิ้นเนาะ เก็บให้ครบ20ชิ้นไม่ได้ดิต้องพูดคำว่าเปลือก ต้องพูดคำว่าเปลือก โอ้โห แล้วฝนดาวมาอยู่อะไรตรงโซนที่มันเก็บยากๆนี่อ่ะ ไม่ใช่เก็บยากๆดิโซนที่มันหลบยากๆอ่ะ โซนเพชรชมพูนี่ผมไม่ชอบเลยนะเอาดีๆหลบยากมาก แล้วมีฝนดาวมาให้เก็บทีไรก็คือ โอ้โหต้องหัวหมุนทุกครั้งเลย มันบางทีมันก็ไปโรยตรงที่มีกลุ่มเพชรเยอะๆโรยลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มันน่าหงุดหงิดนะ คือมันน่าหงุดหงิดอ่ะ skill ไม่ใช่ skill ดิสกอร์ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรเลยอ่ะ เพิ่มมันก็เพิ่มดาวหนึ่งดวงอ่ะถ้ามันดวงเล็กนิดเดียวอ่ะคือเพิ่มแค่หน่วยเดียวอ่ะ เพิ่มแค่คะแนนเดียว ซึ่งไม่โอเคมากๆเลย สกอร์ล่าสุดที่ผมทำได้ก็ได้ประมาณ 2,322 เนาะ และคือกว่าผมจะทำได้ขนาดนั้นคือแบบโอ้โห เต็มที่ผมทำได้แค่นั้นจริงๆมันยากมาก เต็มที่ทำได้แค่นั้นจริงๆเต็มที่ผมทำได้แค่นั้น แต่ก็ไม่แน่นะครับในอนาคตอาจจะทำลายสถิติตัวเองก็ได้ใครจะไปรู้ ต้องคิดในแง่ดีไว้อย่ามองแต่ในแง่ร้าย เราก็เก็บเปลือกหอยไปเรื่อยๆเลยนะครับได้11เปลือกแล้ว เปลือกหอยสีทอง โอ้โหโซนนี้ถามว่าหลบยากไหม หลบยากครับยากอยู่แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปอ่ะ ไม่ได้ยากเกินไป แต่ไอโซนนี้เนี่ยแหละโซนพอเป็นหลังๆช่วงหลังๆเกมอ่ะจะหลบยาก ถ้าไม่มีเกราะคือจบเลยอ่ะ แล้วหลบพลาดอ่ะคือจบทันที เปลือกหอยไปไหนหมดนะเปลือกหอยโอ้โห เมื่อกี้มันอะไรกันนะมาเป็นกระบวนการ adventure เลยนะ adventure โอ้โหตายคาที่เลย โอ้ได้14เปลือก ช่วงที่เรามี quest นี่ ขยันล่วงเนาะ ผมก็แปลกใจมากเลยทำมันช่วงนี้เนี่ยขยันล่วง <coughs> ทำให้เสร็จไปเลยเนาะ โอ้โห slow motion <laughs> ช่วงแรกๆมันก็อย่างเงี้ยครับ มันจะช้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่อยๆ สบายๆ ช่วงแรกๆของเริ่มเกมอย่างเงี้ยแหละเอ้ยทำไมดาวมันหด ดาวหดไปต่อหน้าต่อตาเลยฉันเสียใจนะ แล้วคะแนนมันลดด้วยไง ถ้าดาวหดอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สังเกตเลย Super Starfish อัปเดต quest ใหม่นี้ quest จะเก็บเปลือกหอย เก็บเปลือกหอยให้ได้ เปลือกหอย <laughs> เก็บเปลือกหอยให้ได้ตามที่กำหนดเนี่ย มันมาได้ประมาณ 1-2 วันที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะผมตามข่าวไม่ทันจริงๆ ตามข่าวไม่ทัน อันนี้ยอมรับ ผมยอมรับเลยว่าผมตามข่าวไม่ทันนะครับ ก็ขออภัยนะที่นี้ ขออภัย Fantasy of Dreams ทุกคนนะที่นี้ด้วย ตามข่าวไม่ทันจริงๆครับอันนี้ เอาแม่เหล็กพัง แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ข้อมือผมคันอะไรไม่รู้ เหมือนโดนมดกัดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แต่ที่ไม่มีตัวอะไรไต่ ยุงในห้องก็ไม่มี โอ้ โอเค ขอบใจนะเจ้าเปลือกหอยที่ช่วยยื้ออันนี้ ยื้อ สกอร์ ช่วยยื้อคะแนนให้ได้คูณให้ได้หลายๆคะแนนเนาะ อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ้เข้าหลักพันเลยสกอร์ เข้าหลักพันเลยคะแนนของเรา ดีแล้ว <laughs> มันจะได้แบบว่านี่ ว้าวว้าวว้าวใจเย็นลูกพี่ ผมก็แค่มา อวดภารกิจใหม่ของเหล่าสัตว์น้ำเฉยๆนะลูกพี่นะ ไม่ได้มารีวิวอะไร ไม่ได้มารีวิวสัตว์น้ำตัวใหม่นะ คลิปนี้ โอ้โห มัวแต่แค่ขี้มูก มีอะไรติดอยู่ในขี้มูกเนี่ยโอ้โห ขี้มูกเป็นเหตุตายคาที่เลย ว้าว quest complete แล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน quest ใหม่ของเหล่าสัตว์น้ำในเกม Super Starfish นั่นเองนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Super Starfish กับ quest สัตว์น้ำ quest ใหม่ของเกมเลยนะครับผมก็คือ quest สะสมเปลือกหอย เปลือกปลอกหอย ชอบพูดผิดอ่ะทุกคน ผมชอบพูดผิดอ่ะ เปลือกหอยสีทอง ให้ครบตามที่กำหนดนะครับ ซึ่งเป็น quest สัตว์น้ำ quest ใหม่ ของเกมล่าสุดเลยนะครับทุกคน ก็ถ้า Fantasy of Dreams คนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว และที่สำคัญนะครับทุกคนเกือบลืมอันนี้เลย อย่ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปหรือข่าวสาร เพื่อนๆจะไม่มีทางพลาดเลยแม้แต่ข่าวเดียวแม้แต่คลิปเดียวแน่นอน และประกาศอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน เกม My Little Pony Rainbow Runners ปล่อยตัว teaser มาแล้วนะครับผม เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในคลิป teaser เกม My Little Pony Rainbow Runners teaser gameplay ได้ในช่อง YouTube Gunnie Mysatic เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย